วิทยานายกวิทย์ทุ่งส่งครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เอามา3 อาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ทุ่งส่งครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
เอลคิลิสแล้วก็ปานทองครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 24ครับ
เราสูงเท่าไหร่
174ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
60 64 65ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
เพชร
เพชรดำ
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็เคยดูอยู่
เขาเป็นมวยอะไรสไตล์ไหน
ก็เร็วแล้วก็แข้งนะครับซ้ายครับ
แล้วของเรานี่มวยเข่า
ครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไงอย่างเจอเขา
ก็เดินติดให้เร็วครับ
อ๋อก็เดินชิดๆเลยคือห้ามห่างว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
ของเราเป็นมวยซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาแล้วของเขา
ซ้ายครับ
ของเขาซ้าย
ครับ
วันนี้ต้องบังแข้งซ้ายเลยแต่ทำการบ้านมาแน่นอน
ครับ ครับ
มีอะไรเสริมมาไหมจากเขา
ก็หมัดศอกครับ
อ๋อก็มีอาวุธเสริมเข้ามา
ครับ
อย่างแล้วอย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ก่อนปีโควิดต่อยไว้ที่ไหนจำได้ไหม
ต่อยพระจันบานที่จิตรเมืองนนท์
อ๋อต่อยจิตรเมืองนนท์วันนั้นเป็นไง
ครับแพ้ครับ
แพ้เข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 103 32
แล้ววันนี้
34ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบนี่คิดว่าจะมาเกินอยู่ประมาณเท่าไหร่
2 ปอนด์
ก็คือเหมือนเดิมที่เราเคยมาเนาะ
ครับ
คือไอ้เรื่องนี้เป็นปกติ
ครับ
เราสบายๆอยู่แล้วคือมาออกกำลังกายที่นี่
ครับ ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับวันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนนะครับผมชนะกับตายได้ครับ
เต็มที่เนาะครับผม